สวัสดีจ้าพวกเราชาวยังแฮปปี้อายุไกลไม่สำคัญอายุใจสิคือตัวเราให้เรามีความสุขในทุกวันยังสนุกไหมยังสนุกสิยัง active ไหมยังทีสิยังแฮปปี้ไหมยังแฮปปี้สิเพราะทุกวันฉันยังสนุกมีคุณค่าและพึ่งพาตัวเองได้ ลาลาลา มาเร็วพวกเราอย่ามัวปล่อยใจให้เงียบเหงาเพราะเรายังแข็งแรงมาทำให้ทุกวันคือวันแห่งความสุขใจยังสนุกไหมยังสนุกสิยัง active ไหมยังทีสิยังแฮปปี้ไหมยังแฮปปี้สิเพราะทุกวันฉันยังสนุกมีคุณค่าและพึ่งพาตัวเองได้ ลาลาลา มาเร็วพวกเราอย่ามัวปล่อยใจให้เงียบเหงาเพราะเรายังแข็งแรงมาทำให้ทุกวันคือวันแห่งความสุข
อยากจะเชิญชวนค่ะว่า ท่านผู้ที่สูงวัยแล้ว อย่าคิดว่าเกษียณแล้วอยู่บ้านนะคะ ออกมาดีกว่าค่ะ ออกมาสนุกสนาน แล้วก็ได้รู้ศักยภาพในตัวเราค่ะ ว่าเราสามารถทำอะไรได้
อยากขอบคุณนะคะทีมงานที่จัดงานโดยเฉพาะคุณชาคริตอยากให้จัดบ่อยๆแบบนี้นะคะเพราะว่าสูงวัยอย่างพวกเรานะคะก็ว่างๆอยู่จะได้มีกิจกรรมทำเรื่อยๆก็ให้จัดบ่อยๆค่ะ
สำหรับทีมงานที่อนุญาตนะคะ หรือว่าชวนเรามาจัดในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุอะนะคะ ว่าพวกเราอะถึงแม้แบบอายุมากแล้วอะเราก็สามารถที่ยังดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะคะ ทาง YoungHappy ก็ให้โอกาสพวกเราอะค่ะได้มาแสดงผลงาน
ขอบคุณทีมงาน YoungHappy ที่ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนสสส แล้วก็องค์กรต่างๆ รวมถึงขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนนะครับที่ ให้บริการติดต่อประสานงานเป็นอย่างดีครับ
ขอบคุณ YoungHappy มาก ๆ เลยที่เปิดโอกาสให้วัยเก๋านะคะ อย่างพี่โรมี่เนี่ยได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ได้มารู้จักได้มีเพื่อน ได้มีสังคม ได้ มีลูกค้าที่น่ารัก แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมอาชีพ ปลุกไฟฝันในตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ผู้จัดที่กรุณาจัดงานดีๆ อย่างนี้ให้กับผู้สูงวัยบูสพลังเก๋าไปด้วยกัน
ยังสนุกไหมยังสนุกสิยัง active ไหมยังทีสิยังแฮปปี้ไหมยังแฮปปี้สิเพราะทุกวันฉันยังสนุกมีคุณค่าและพึ่งพาตัวเองได้ ลาลาลา